ค่ะและสำหรับท่านที่อยากจะค้นหาสาขาของ TGFONE ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็แค่แตะเข้าไปที่เมนูสาขา TGFONE นะคะ แล้วก็ เปิด Location นะคะ ให้ระบบเนี่ยสามารถที่จะค้นหาตำแหน่งปัจจุบัน ก็สามารถดูได้เลยว่าปัจจุบันที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ซูมเอาออกมา ก็จะมีนี่ค่ะ สาขา TGFONE นะคะ ที่อยู่ใกล้ ว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลย สมมุติว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นสาขาของ TGFONE นะคะ แล้วเราก็แตะเข้าไปตรงโลโก้นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราดูรายละเอียดนะคะ ก็จะขึ้นรายละเอียดมาเลยว่าร้านเนี่ยอยู่สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหน ชั้นอะไรของห้างนะคะ ก็จะมีหน้าตาร้านให้ดูด้วยประมาณนี้ หรือ จะแตะเข้าไปก็ได้นะคะ สามารถที่จะให้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยนำทางเราไปยังสาขาที่เราต้องการได้เลย นะคะ แล้วระบบเนี่ยก็จะลิงก์เข้าไปกับ Map นะคะ ทาง Google Map หรือว่าแผนที่ออนไลน์นะคะ แล้วเราก็แตะเข้าไป นะคะ เท่านี้ก็สามารถที่จะ นำทางเดินไปนะคะ หรือว่าเป็นการขับรถไปง่ายๆนะคะ ตามแผนที่เท่านั้นเอง หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่อยากที่จะค้นหาจาก Map นะคะ เราก็แตะไปที่ list นะคะ list นี้ก็จะ list เอารายชื่อร้านนะคะ ในสาขาของ TGFONE ทั้งหมด โดยจะเริ่มที่สาขาที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดณตอนนั้นนะคะ แล้วก็จะมีรายชื่อ เบอร์โทรนะคะ เบอร์ติดต่อเอาไว้ด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะแชร์ไปยังโซเชียลมีเดียนะคะ อย่างเช่น Facebook ก็สามารถแชร์ได้เช่นกัน โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับเมนูถัดมานะคะ ก็เป็นเมนูที่หลังจากที่เราหาสาขาที่ต้องการเจอแล้วนะคะ ในกรณีที่ ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะติดต่อหน้าร้าน TGFONE ก็แค่เราเข้า TG App นะคะ แล้วก็แตะไปที่เมนูติดต่อเรา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเบอร์ต่างๆนะคะ จากสาขาใกล้ที่สุดนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะไปที่สาขานี้ เราก็แตะที่คำว่าติดต่อค่ะ หลังจากนั้นก็แตะที่เบอร์ได้เลยนะคะ ระบบเนี่ยก็จะลิงก์กับโทรศัพท์ของเรา โทรไปยังสาขาหน้าร้านได้ทันทีเลยค่ะ